อันนี้นะคะจะส่งเครื่องโอ่งผสมนะคะ ให้กับร้านเวฟฐานกระดุมนะคะเป็นโอ่งตัวใหญ่นะคะนี่ค่ะจะเปิดการทำงานของเครื่องให้ดูนะคะว่าเครื่องการทำงาน เรียบร้อยปกตินะคะ เสียบเลยเสียบเลย นะคะ เครื่องทำงานเงียบนิ่งการดูแลรักษาเครื่องก็ไม่มีอะไรมากนะคะตอนนี้เราจะใส่ มันจะมีลูกปืนอยู่4ลูกมี1 2 3และด้านนู้นอีกลูกหนึ่งเป็น4ลูกนะคะอันนี้จะใส่อัดจระบีไปให้เรียบร้อยเวลาการดูแลรักษาเราก็คอยเติมถ้าจระบีมันหมดเราก็คอยเติมอัดจระบีเข้าไปที่ลูกปืนนั่นเนี่ยนะคะ แล้วก็ปลูกน้ำมันตัวนี้ กระปุกน้ำมันตัวนี้เราลองดูถ้าเกิดว่ามันพร่อง เราก็เติมเข้าไปนิดหน่อยแต่ไม่ต้องเติมเยอะถ้าเติมเยอะแล้วมันจะล้นนะคะ ที่จุดเติมอยู่ตรงนี้นี่ค่ะ ใส่มอเตอร์เรียบร้อยพร้อมส่งให้นะคะ